สวัสดีค่ะกลับมาพบพวกเรา
เฮมา
เฮ มาดู
ด วันนี้นะคะเราจะมาดูเพลงใหม่ล่าสุดของ Jeff Satur นะคะ
เออ
กับเพลงที่ชื่อว่าซ่อนไม่หานะคะหรือว่า
อ่า
ภาษาอังกฤษชื่อว่า Ghost ที่แปลว่าผี
ผีเหรอ
แล้วก็หา
ซ่อนหาแต่ไม่หา
อ๋อ
เห็นหน้าปกหรือเปล่าเขามีเจฟสองคนนะ
ยังไง พี่ดูออกยังไงว่าเป็นเจ็บ
เหมือนมาก
ฉันเห็นปกนี้ใน YouTube มาแล้วค่ะตั้งแต่โปรโมทจะออก
อืมตั้งแต่
เออ
อ๋อ
ยังไม่ออก
พี่อ่าน description ของ
ใช่
เอ็ม วี นี้ให้หน่อยสิ
เขาบอกว่าตลอดมาความสัมพันธ์เราเหมือนการเล่นซ่อนหาแต่ตอนนี้ต่อให้เธอซ่อนตัวนานแค่ไหนฉันก็ไม่หาเธออีกแล้วเพราะต่อให้ฉันได้เจอเธอมันก็ไม่ใช่ความสุขอีกต่อไป
ว้าว
เออ
ก็คือ move on อะเนาะ
อยากดูแล้วว่า
ป่ะ
เข้าข้างเจ็บปรากฏเจ็บเป็นคนทิ้ง
จริง
ก็ไม่เป็นไรหรอกชีวิตมันก็เป็นอย่างนี้แหละ
ก็ไม่เป็นไรหรอกเออมันก็อย่างนี้แหละมันก็ยังไม่เจอคนที่ใช่อะเนาะ
เปลี่ยน เออ
แรง
เรามาตรฐานเดียว
จริงคือเจ็บเท่านั้น
เข้าข้างผู้ชาย แล้ว
นี่ขี่ม้า
เขาควบม้าอ๋อขี่ม้า
เวีย
เขาอยู่ประเทศไหนอะ
ส่งไปยันอวกาศ
เฮ้ยนี่ SpaceX หรือเปล่า
แค่ได้เจอก็รู้ในทันทีว่าใน
จริง
เสียงเจ็บ
ใจเธอมีเหลือภาพเดิมๆในวันนั้นเราฝัน
อุ้ยคือแบบยุโรป
เออเนาะ
หา ถึงงานวิวาห์ในวันนี้ในแววตาเธอเพียงแค่ต้องการและไม่เป็นไรก็รู้และเข้าใจเธอเก็บเอาไว
เอ้า เลี้ยงมาในบ้านเลยเว้ยเฮ้ย
้
ยังมาในบ้าน
ข่าวของฉันในใจทุกความรู้สึกทุกคำทุกความทรงจำทุกสิ่งที่เธอเคยทำเธอคงไม่ต้องการมัน
ชอบเมโลดี้อ่ะ
เธอไม่ต้องบอกหรอกว่าเธอจะลาไม่ต้องมาบอกหรอกว่ามีน้ำตาฉันจะนับในใจไปซ่อนไว้ไกลและไม่ต้องกลับมาไม่ใช่เธอก็ไม่เป็น
อันนี้คือเล่นซ่อนหากันเหรอ
อืม
ไรหรอกนะไม่ต้องทนอยู่เพื่อรอวันจากลา
อุ้ย ไอ้นี่คือ
ไม่ว่าเธอ
The Lord of the Ring
อยู่ที่ใดจะไม่ตามหา Won't find you ไม่ใช่เธอก็ไม่เป็นอะไรหรอกนะขอให้เธอมีชีวิตที่ตามหาส่วนฉันจะสอนทุกความสุขที่ผ่านมาพอฉันลืมตาขอให้ไม่
ฝาแฝดเหรอ
เฮ้ยแล้ว
เจอ
The Lord of Ring ก็คือเหมือนอยู่นะเนี่ยแต่งชุดอะไรอ่ะ
ในเท่าไร
จริงจริง
ที่วิ่งตามเธอไปจะจบเมื่อไร
The Hobbit อ่ะ
โฟรโด
เคยถามข้างในใจเธอสอนแล้วให้ฉันหาเธอกลับคืนมามันเป็นแค่ภาพลวงตาที่ติดในห่วงเวลาเธอจะไป
จริง อันนี้คือ
อืม
ตัวฉันก็เข้าใจจะอยู่ให้ไหวจะ
อดีตอะเนาะ
อ่ะเขาให้
ไม่ต้องสนใจไม่ว่าได้ยินอะไรให้เธอเดินไปไม่ว่าจะดังเท่า นั่นไม่ใช่เสียงของน้ำตา เธอไม่ต้องบอกหรอกว่าเธอจะลา ไม่ต้องมาบอกหรอกว่ามีน้ำตา
อุ้ย
ฉันจะนับในใจไปซ่อนไว้ไกลและไม่ต้องกลับมา
เฮ้ย
อุ้ย
ไม่ใช่เธอก็ไม่เป็นอะไรหรอกนะ
เขาเป็นฝาแฝดเหรอ
ไม่ต้องทน
เขาเป็น
อ๋อเดี๋ยว
อยู่เพื่อรอวันจากลาไม่ว่าเธออยู่ที่ใดจะไม่ตามหา
มีประสาท
อุ้ยโดนฉีดยาเหรอ
Won't find you ไม่ใช่เธอก็ไม่เป็นไรหรอกนะ
เอ้า เด็กทดลอง
ขอให้เธอ
นี่ไง
มีชีวิตที่ตามหาส่วนฉันจะซ่อนทุกความสุขที่ผ่านมา
เขาโคลนเหรอ
บอกฉันลืมตาขอให้ไม่เจอ
ใช่ไหม
ฉันจะซ่อนความเสียใจ
เหมือน
ด้วยคำว่าไม่เป็นไร
เหมือนเป็นเด็กทดทดลองอะไรสักอย่าง
ผู้หญิงเป็นคน
ซ่อนเธอให้ลึกเข้าไป ไม่ว่าจะต้องร้องไห้แค่ไหนจะไม่ตามหา ไม่ใช่เธอก็ไม่เป็นอะไรหรอกนะ
อืม
ไม่ต้องทนอยู่เพื่อรอวันจากลา ไม่ว่าเธออยู่ที่ใดจะไม่ตามหา Won't find you ไม่ใช่เธอก็ไม่เป็นไรหรอกนะ ขอให้เธอมีชีวิตที่ตามหา
มึงหล่อมาก
ส่วนฉันจะซ่อนทุกความสุขที่ผ่านมา
จริง
บอกฉันลืมตาขอให้ไม่เจอ
ไปละ
รูปในปกคือน้องผู้หญิงคนนี้เปล่า
ผู้หญิงไม่ก็คือนางสองคนนั้นนั่นแหละที่โคลนกับไม่
เป็นเจฟ
เอาเหรอ
ใช่
โคลนอ่ะ
เจฟอีกคนอืม
ใช่ ฉากฉากที่ฉากที่เจฟอีกคนนึงเดินมาแล้วก็จับหน้าอีกคนนึงไว้
คือตกลงผู้หญิงก็คือเป็นคนดีนะ
อืม อืมเขามีความรู้สึกที่ดีต่อกันอะไรเงี้ยมั้ง
เหมือนเด็กทดลองอะไรสักอย่างหรือเปล่าแล้วก็แบบถูกพามาเก็บไว้แล้วผู้หญิงก็คือหนึ่งในนักวิจัยอ่ะถูกให้มาทำงานกับน้องคนนี้อะไรเงี้ย
อืม
แต่คือหล่อมากเขาแต่งหน้าแ
หล่อ
จริง
ต่งหน้าที่แบบมันให้มีกระกระอะพี่แต่งหน้าแนว
จริง
เออเออเออตรงนี้
ไหนวะเขาเรียกโอก็คือเหมือนเหมือนนั่นแหละ
สุด
The Hobbit นั่นแหละหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็คือเหมือนทำไมรู้สึกว่าไม่ค่อยได้ฟังเพลงเจ๊เป็นภาษาไทยเลยวะแล้วพอมาฟังอันนี้เออรู้สึกว่าเออแบบอินขึ้นอะไรอย่าง
อืม
Okay.
เงี้ย
เหมือนเขาชอบทำเพลงแนวทำนองแบบนี้ด้วยเนาะเหมือนกับว่าช่วงแรกๆช้าแล้วก็มาหนักเมโลดี้มาหนักท่อนกลางพร้อมกับเสียงสูงๆอย่างนั้นนะเออ
อืม เออ เร่งเนาะ เออเออ
แล้วมีความเป็นแบบ signature นางเหมือนกันเนาะเวลานางร้องเพลงอ่ะคือรู้ว่าเป็นเพลงนางอะไรเงี้ย
ก็เลยกลายเป็นเขา
Written by Jeff แล้วก็ Composed by Jeff เอ็ม วี ของ Jeff ทุกเพลงเนาะนางจะมี story ที่แบบ
นี่นี่ว่าเขา
ที่ซับซ้อนอ่ะเนกอะปะ
รู้สึก
ซับซ้อนนะ
แล้วก็เรื่องก็คืออย่างที่บอกว่าแบบไม่ได้ง่ายอ่ะเนกอะปะไม่ใช่ step หนึ่งสองสามอ่ะ
แล้วแต่ใครแล้วแต่มันอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
เอ๊ะยังไงเออ
เอ๊ะน้องเจ็บมี
เออ
short film ไหมนะคะอันนี้ ไม่รู้
ล่าสุด
เออ
เขาบอกว่า
แต่แอบอยากรู้ว่าทำไมเขาตั้งชื่อเป็น
เนาะ
Ghost
พูดถึงเนื้อหาใน เอ็ม วี เนาะก่อนหน้านี้เหมือนกับว่า
อืม
อืม
เจฟจะเป็นคนเล่นซ่อนหากับผู้หญิงตลอดเหมือนเป็นบททดสอบอะไรที่แบบว่าต้องให้เจฟต้องขึ้นบันไดไปหา
อืมอืม
ผู้หญิงคนนั้นไปหาให้ถูกที่อะไรเงี้ย
อืมอืม
จนสุดท้ายรู้สึกว่าคนที่ไม่หาก็คือเจฟเป็นคนไปแล้วผู้หญิงก็คือไม่หาอีกแล้วหรือเปล่า
ไม่ให้หาอีกแล้วเหรอ
ใช่ใช่
ไม่ให้หาอืม
อืม
ประมาณว่าตอนแรกอะเจฟเป็นคนหาแต่ครั้งนี้ก็คือผู้หญิงก็คือปล่อยให้เจฟ
ไป
ไปแล้วก็คือเราไม่ต้องหากันอีกแล้วอะไรอย่างนั้นอ่ะ
อืม
มัน
ก็คือซ่อนไม่หานี่ไง
ลงแบบปล่อยไปด้วยความรักอะเนาะ
นั่นแหละ
คือต่างคนต่าง
ในเอ็ม
เออก็
อะไรเงี้ย
วีนะเออ
ก็คือต่างคนต่างรู้ว่ามันต้องเออ
คือถ้าในเอ็มวีอ่ะเหมือนจะใช่นะ ถ้า เอ็ม วีเหมือนเหมือนรักกันแต่เหมือนเพลงอ่ะเหมือนไม่ใช่เนาะ
เออ
เนื้อเนื้อเนื้อเพลงอ่ะ
ไม่ใช่เธอก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ย
เออถ้าถ้าเนื้อเพลงนี้ว่าจริง
เนื้อเพลงอ่ะเออแต่ว่าอย่างดูใน เอ็ม วี อ่ะเหมือนมีใจแหละก็คือแบบไม่อยากให้มาอยู่ณจุดจุดนี้แล้วก็เลยปล่อยให้ไป
อืมเหมือนแนวนั้นอะเนาะแนวแบบแอบสแต
มันแนว
<laughs>
คือรู้นะเพราะว่าแนวอะไรแนวเขาเป็นเขาเป็น
เออ
artist อะพี่ต้อง
แนวตีความ
วิเคราะห์นิดนึงล่าสุดคนอื่นบอกอ๋อ หนูก็ดู
ไม่เกี่ยว
ง่ายๆ
เฉยๆ
เลย
เลยค่ะ
นะคะ
ค่ะ
ก็ปกตินะ
เออก็ปกตินะก็ดูแบบรู้
<laughs> หนู หนูก็ดูเฉยๆนะคะพี่
โอ
เรื่อง
้
ก็ยังไงนะคะฝากไปติดตามผลงานใหม่ล่าสุดเนาะของ Jeff Satur นะคะกับเพลง Ghost ซ่อนไม่หายังไงก็ไปติดตามกันได้เลยค่ะ
ค่ะ ปริงเอาฝากโปรโมทหน่อยคอนเสิร์ตไม่รู้จะทันหรือเปล่า เขาจะจัดขึ้นวันที่ยี่สิบเมษายนสองห้าหก
อืม
อืม
เจ็ดกดบัตรวันที่
หนึ่ง presale
เอาเหรอ
หนึ่งถึงสามเป็น presale อืมแล้วก็ Public Sale ก็คือวันที่สามแต่ว่าพี่ทีเนี้ยมันจะมีสิทธิ์มันเป็นสิทธิ์พิเศษอีกก็คือซื้อเพิ่มแต่ต้องซื้อทันนะมันมีแค่ประมาณสองร้อยห้าสิบกับสี่ร้อยสิทธิ์อืมมีมีประมาณหกร้อยห้าสิบสิทธิ์เพิ่มอีกสามพันพี่จะได้สิทธิ์ถ่ายรูปหนึ่งต่อหนึ่งมึง
เอาเหรอ
แบบไม่น่ากดทัน
อ่ะโอเคเนาะแล้วก็อย่าลืมพวกเราด้วย
ช่วยโปรโมท
Ghost เหมือนกันเนาะมีทั้ง YouTube TikTok
เดี๋ยวเดี๋ยวกูต้องชี้ทางไหนทางนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
Facebook แล้วก็ X
ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งกิ้งกิ้งที่ใจพวกเราด้วยนะคะ
คลิปหน้านะคะเราจะแห่ไปดูแห่ไปเล่นแห่ไปกินแห่ไปเมาส์หรือว่าแห่ไปทำอะไรกันนะคะก็อย่าลืมมาติดตามเราด้วยนะสำหรับวันนี้
บ๊ายบา
บ๊าย
ย
บ๊ายบาย
บาย